การรู้ปฏิจจสมุปบาท เป็นหลักการพยากรณ์อรหัตผล ภิกขุกลาระขัตติยะเข้าไปหาพระสารีบุตร ได้เล่าเรื่องที่พระโมลิยะภักขุนะผู้ลาสิกขาเวียนมาเป็นฆราวาสให้พระสารีบุตรฟัง พระสารีบุตรกล่าวว่าที่พระโมลิยะภักขุนะลาสิกขาไปนั้น ต้องเป็นเพราะไม่ได้ความมั่นใจในธรรมวินัยนี้เป็นแน่ เมื่อได้ฟังดังนั้น ภิกขุกลาระขัตติยะ จึงได้ย้อนถามถึงความรู้สึกส่วนตัวพระสารีบุตรเอง ว่าท่านได้ความมั่นใจในธรรมวินัยแล้วหรือ พระสารีบุตรได้ตอบว่า เราไม่มีกังขาในข้อนี้เลย ภิกขุกลาระขัตติยะได้ถามอีกว่า แล้วในการต่อไปข้างหน้าเล่า พระสารีบุตรตอบว่า เราไม่ลังเลสงสัยเลย ภิกขุกลาระขัตติยะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลกล่าวหาพระสารีบุตรว่า พยากรณ์อรหัตผลว่าตนมีชาติสิ้นแล้วเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับสั่งให้เรียกหาพระสารีบุตรมาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตร ได้ยินว่าเธอพยากรณ์อรหัตผลว่า เราย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้จริงหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เนื้อความโดยบทและโดยพยัญชนะทั้งหลายเช่นนั้นข้าพระองค์มิได้กล่าวแล้วพระเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตร กุลบุตรย่อมพยากรณ์อรหัตผล ได้โดยปริยายแม้ต่างๆกัน เมื่อเป็นดังนั้นประชาชนทั้งหลายก็ย่อมเห็นการพยากรณ์โดยปริยายใดปริยายหนึ่งนั้น ว่าเป็นอรหัตผลที่กุลบุตรนั้นพยากรณ์แล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ข้าพระองค์ได้กราบทูลแล้วมิใช่หรือ ว่าเนื้อความมีอรรถะและพยัญชนะทั้งหลายเช่นนั้นข้าพระองค์มิได้กล่าวแล้ว ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธออย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ท่านรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร จึงพยากรณ์อรหัตผลว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ชาติมีสิ่งใดเป็นเหตุ เมื่อชาติสิ้นเพราะความสิ้นแห่งเหตุนั้น ข้าพเจ้ารู้ว่าชาติสิ้นแล้วดังนี้ จึงรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็ชาติมีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิดเล่า ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ชาติมีภพเป็นเหตุให้เกิด มีภพเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีภพเป็นเครื่องกำเนิด มีภพเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็ภพเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ภพมีอุปาทานเป็นเหตุให้เกิด มีอุปาทานเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอุปาทานเป็นเครื่องกำเนิด มีอุปาทานเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็อุปาทานเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย อุปาทานมีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็ตัณหาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องกำเนิด มีเวทนาเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร ก็เวทนาเล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องกำเนิด มีผัสสะเป็นแดนเกิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร เมื่อท่านรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร นันทิจึงจะไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลาย ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้ว จะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ถ้าเขาถามเช่นนั้น ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เวทนาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างคือสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ดูก่อนท่านทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่า เวทนาทั้งสามอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดเป็นของไม่เที่ยงสิ่งนั้นล้วนเป็นทุกข์ดังนี้ เพราะรู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้ นันทิจึงไม่เข้าไปตั้งอยู่ในเวทนาทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตร ปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั้นแหละแต่โดยย่อว่า เวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นทั้งหมดย่อมถึงการประชุมลงในความทุกข์ดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้าคนทั้งหลายจะพึงถามเธอต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร เพราะอาศัยวิโมกข์อย่างไหนท่านจึงพยากรณ์อรหัตผลว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ดูก่อนสารีบุตร เธอถูกถามอย่างนี้แล้วจะตอบแก่เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเขาถามเช่นนั้นข้าพระองค์จะตอบแก่เขาว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย เพราะอาศัยอัจฉตวิโมกข์ เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวง เราจึงเป็นผู้มีสติอยู่ ในลักษณะที่อาสวะทั้งหลายจะไหลไปตามไม่ได้ อันหนึ่งเราย่อมไม่ดูหมิ่นซึ่งตนเองด้วยดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อถูกถามอย่างนี้ข้าพระองค์จะตอบแก่เขาอย่างนี้ ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตร ปริยายที่เธอกล่าวนี้ก็เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งเนื้อความนั้นแหละแต่โดยย่อว่า ข้าพเจ้าไม่ข้องใจในอาสวะทั้งหลายที่พระสมณะกล่าวแล้ว และข้าพเจ้าไม่ลังเลสงสัยว่าอาสวะทั้งหลายเหล่านั้นข้าพเจ้าละแล้วหรือยังดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะเข้าสู่วิหารที่ประทับส่วนพระองค์ หมวดที่หนึ่งจบ